ทุกคนวันนั้นเราไปเดิน Gourmet Market มาแล้วไปเจอสินค้าตัวหนึ่งมันถูกใจเรามากครับ ก็ไปดูมันเป็นนมยี่ห้อหนึ่งชื่อว่า MMilk Brand นะ แต่ที่น่าสนใจคือมันเป็นรสชาติที่เป็น rose บวกกับชิมกันดูครับว่ารสชาติกันเป็นยังไง อ่ะให้ดูก่อนเลยใส่ก่อนเลยนี่ เปิดมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จริงๆมีฝานะแต่ผมเอาออกไปแล้ว อืม คือ ลบภาพความเป็นนมออกไปประมาณนึงครับ เพราะว่า ความเป็น black tea อ่ะมันให้อารมณ์เหมือนชาดำมากๆ แล้วก็มันมีกลิ่นกุหลาบค่อนข้างชัด โอเคเลย อีกตัวหนึ่งครับเป็น honey บวกมอลต์ อันนี้เหมือนมอลต์ทั่วไปครับ มีกลิ่น honey นิดนึง แต่ที่สำคัญทั้งสองตัวคือเป็นแลคโตสฟรีนะ